เริ่มต้นทำธุรกิจว่ายากแล้วนะครับ แต่การรักษาธุรกิจที่ทำอยู่ให้เติบโต และอยู่รอดได้แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย อันนี้ผมว่ายากกว่าเยอะเลยครับ เพราะวันนี้ครับเศรษฐกิจโลกมีความผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ มีการเข้ามาของ AI นะครับ เทคโนโลยี disruption และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทำให้วันนี้ความท้าทายของผู้ประกอบการไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็ก หรือองค์กรขนาดใหญ่ก็คือ จะทำอย่างไรให้อยู่รอดและเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคงได้ในวันที่โลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลแบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมได้รวบรวมไอเดียดีๆ ที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของเราสามารถเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนได้ กับบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจหรือว่า Visa Commercial Card นะครับ ตัวช่วยที่พร้อมจะพาธุรกิจของทุกคนเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มตัว เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์อิทธิศักดิ์นะครับ วันนี้เนี่ยพวกเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าโลกของธุรกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ เลยนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการอย่างพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ อย่างเช่นพวกธุรกิจค้าปลีกที่เคยเป็นธุรกิจที่ขายดีมากๆในช่วงหลายปีก่อนนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ปรับตัวมาขายออนไลน์ หรือมาทำ live commerce นะครับ ธุรกิจเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้ไปต่อก็ได้นะ และยิ่งเรื่องการตลาดเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแค่เริ่มเปิดเพจยิงโฆษณาก็ขายของได้แล้วใช่ไหม แต่วันนี้ครับเรามีเครื่องมือการตลาดเยอะมากๆนะครับ Facebook TikTok Google YouTube นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมือการตลาดพวกนี้ไม่ครบเนี่ยธุรกิจของเราก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะ ถึงหลายๆเรื่องจะเปลี่ยนไปครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ และต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะมองข้ามกันไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องการบริหารจัดการเงินของธุรกิจครับ ยกตัวอย่างเคส basic นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มทำธุรกิจมาในช่วงหลายปีก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะคุ้นหูกับคำว่าจ่ายเช็คตีเช็คกันมาบ้างใช่ไหมครับ เพราะว่าเช็คอะครับถือว่าเป็นรูปแบบการชำระเงินที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับผู้ประกอบการไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็เพราะว่าการชำระเงินด้วยเช็คเนี่ยครับสามารถยืดระยะเวลาการจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์ได้ครับ มันก็จะช่วยทำให้บริษัทเนี่ยมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น แต่ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับผมคิดว่าทั้งธุรกิจ SME หรือว่าผู้ประกอบการองค์กรขนาดใหญ่นะครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบการชำระเงินให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ครับลูกค้าหันมาทำธุรกรรมออนไลน์กันเยอะขึ้นมากๆ คนใช้จ่ายด้วยเงินสดลดน้อยลง และหันมาเลือกใช้วิธีอื่นในการทำธุรกรรมการเงินแทนครับ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับอยู่ได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์โดยไม่พกเงินสดเลยก็มีนะ โดยข้อมูลล่าสุดของทาง visa นะครับเขาบอกว่าคนไทยมากถึง 47%เนี่ยพกเงินสดน้อยลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ด้วยเหตุผลหลักก็คือการใช้จ่ายแบบดิจิตอลในรูปแบบ contactless หรือแบบไร้การสัมผัสเนี่ยมีให้บริการมากขึ้น และก็มีสถานที่รวมถึงร้านค้าที่รับการชำระเงินแบบดิจิตอลมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และนอกจากนั้นสาเหตุก็คือพวกเขากังวลครับว่าเงินสดเนี่ยจะสูญหายหรือว่าโดนขโมยไปนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยกำลังเดินทางเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกไงครับว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่เนี่ยควรจะต้องปรับตัว เปลี่ยนรูปแบบการชำระเงินให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปเพื่อก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับและหนึ่งในตัวช่วยที่จะช่วยผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดกลางไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน นั่นก็คือบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะครับหรือว่า Visa Commercial Card ใบนี้ครับเพราะนอกจากจะจัดการเงินทุนหมุนเวียนของธุรกิจได้อย่างเหมาะสม เพิ่มกระแสเงินสดของธุรกิจแล้วสำหรับธุรกิจรายย่อยครับยังสามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้ด้วยนะครับเช่นพวกค่า online ad ภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายซัพพลายเออร์นะครับดังนั้นบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะครับจึงสามารถช่วยผู้ประกอบการให้สามารถไปโฟกัสเรื่องการขยายธุรกิจได้มากขึ้นครับก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะครับผมอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับให้มากด Subscribe ช่อง Guru Living ของเรากันนะครับทางเรานะครับจะมีการอัปเดตข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแบบสรุปมาให้เข้าใจง่ายมากๆนะครับในทุกสัปดาห์เลยนะ นอกจากนั้นเรายังมีไลฟ์พูดคุยถามตอบกันประจำสัปดาห์ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องเงินทุนหมุนเวียนนะครับเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจเลยนะครับดังนั้นการชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจในการชำระได้ครับโดยเขาจะช่วยให้กระแสเงินสดของธุรกิจเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับคือบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจของผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยนะครับจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปครับซึ่งมีบางค่ายนะครับให้ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยนานสูงสุดถึง 55 วันเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะช่วยทำให้เรามีระยะเวลาเอาเงินมาหมุนในธุรกิจได้มากขึ้น เพิ่มสภาพคล่องธุรกิจของเราให้ดีขึ้นครับผมขอยกตัวอย่างธุรกิจแรกๆที่ผมเคยทำเลยก็ได้นะครับเมื่อก่อนตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยผมก็เหมือนกับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงทั่วไปแหละครับมีไฟมีไอเดีย แต่ไม่มีเงินทุนมาเริ่มต้นธุรกิจครับซึ่งวันนั้นนะครับผมเห็นโอกาสในการนำเข้าสินค้าประเภทนาฬิกาแบรนด์เนมเข้ามาขายนะครับผมเลยเลือกใช้บัตรวีซ่าของครอบครัวเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นธุรกิจแรกของผมครับโดยผมนะครับได้ใช้บัตรวีซ่าในการจ่ายค่าสินค้าให้กับซัพพลายเออร์นะครับและหลังจากนั้นพอได้รับสินค้ามาเนี่ยผมก็รีบทำการตลาดและรีบขายของพวกนั้นออกไปนะครับเพื่อที่จะได้เงินมาชำระให้ทันรอบบัตรที่ผมได้ใช้จ่ายไปนะครับและเพื่อให้การบริหารจัดการเงินรัดกุมขึ้นนะครับผมได้มีการแยกวงเงินใช้บัตรอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยผมทำการแยกวงเงินที่ใช้ทำธุรกิจแยกจากวงเงินส่วนตัวแบบชัดเจนไปเลยครับเงินมันจะได้ไม่ปนกันครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่ากระบวนท่านี้มัน work มากๆนะครับก็คือเราไม่ต้องเอาเงินของเราเนี่ยออกไปก่อน แต่ใช้บัตรวีซ่าในการซื้อของจากซัพพลายเออร์มาก่อน ผมก็ทำซ้ำทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆครับจนถึงจุดหนึ่งที่ธุรกิจมันสามารถเติบโตได้ในระดับหนึ่งแล้ว ผมก็เปลี่ยนมาใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะครับเพื่อที่จะหมุนเงินของกิจการต่อไปอีกเรื่อยๆครับซึ่งก็อยากจะแชร์เป็นไอเดียนะครับว่ามัน work มากๆเลยนะครับมันสามารถทำให้ จากที่เราไม่มีเงินลงทุนไม่มีทุนเริ่มต้นแต่มีไอเดียครับเราสามารถเริ่มต้นธุรกิจและต่อยอดมาได้จนถึงวันนี้เลยครับนอกเหนือจากเรื่องสภาพคล่องของธุรกิจจะดีขึ้นแล้วนะครับการชำระค่าสินค้าและก็บริการด้วยบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจเนี่ยยังช่วยให้เราได้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเช่นพวกเครดิตเงินคืนในบางธนาคารนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีการใช้จ่ายด้วยบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจเยอะเนี่ยไอ้พวกเครดิตเงินคืนพวกนี้มันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับรวมถึงยังมีโปรโมชั่นจากร้านค้าจาก visa หรือจากธนาคารผู้ออกบัตรทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ครับ visa ได้จับมือกับผู้ให้บริการต่างๆครับเพื่อมอบส่วนลดให้กับผู้ถือบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็น Google Ad นะครับ Google Workspace Agoda DHL EDX Limousine Express Digital Ocean and Spa เป็นต้นนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์พวกนี้นะครับเราสามารถรออัปเดตอีกเรื่อยๆได้เลยนะครับและอีกข้อดีสำคัญนะครับในการชำระเงินด้วยบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับก็คือสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการทุจริตทางการเงินในองค์กรไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้ครับเพราะว่าทุกรายการใช้จ่ายของบริษัทนะครับเราสามารถไปตรวจสอบรายละเอียดได้หมดเลยนะครับสามารถเช็คได้หมดครับว่ามีรายการแปลกปลอมอะไรเข้ามาหรือเปล่าซึ่งมันจะทำให้เรามั่นใจในรายการนั้นๆครับว่ามีการใช้จ่ายตามจริงมีร้านค้านั้นจริงและราคาตามนั้นจริงๆครับอย่างเช่นตอนนี้หลายๆบริษัทนะครับก็ยังมีการให้พนักงานเนี่ยสำรองค่าใช้จ่ายบริษัทบางรายการไปก่อนแล้วค่อยมาเบิกใช่ไหมครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับว่าความโปร่งใสในการตรวจสอบว่ารายจ่ายนั้นเนี่ยเป็นรายจ่ายของบริษัทจริงหรือเปล่ายอดตรงตามนั้นจริงไหมมีการตุกติกอะไรหรือเปล่าและอีกเรื่องนะครับก็คือลดขั้นตอนการทำงานของพนักงานนะครับที่ต้องมานั่งเบิกจ่ายลดขั้นตอนของฝ่ายบัญชีที่ต้องมาทำเรื่องเบิกให้อีกนะลองนึกภาพตามนะครับว่าบริษัทเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพื่อที่จะมาจัดการกับ process ต่างๆที่มันวุ่นวายและก็ซ้ำซ้อนแบบนี้ซึ่งตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของทุกคนได้เรียกว่า win-win กันทั้งพนักงานและก็บริษัทเลยครับซึ่งตัวช่วยที่ว่านั้นก็คือบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนั่นเองครับผมสรุปอีกทีนะครับว่าบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจเนี่ยจะช่วยในเรื่องความโปร่งใสก็คือข้อแรกครับพนักงานไม่ต้องกังวลว่าจะต้องสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัทออกไปก่อนนะและข้อที่2ครับผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่เนี่ยสามารถขอวงเงินธุรกิจที่แยกกับบุคคลได้ด้วยนะและเรื่องที่3ครับก็คือความโปร่งใสของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราสามารถเห็นยอดต่างๆได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับแถมบางธนาคารนะครับเขายังมีฟีเจอร์สามารถควบคุมการใช้จ่ายของบัตรได้แบบจำกัดนะครับหรือสามารถกำหนดวงเงินของบัตรได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะครับสามารถล็อกการใช้จ่ายในเฉพาะหมวดหมู่ที่เราตั้งค่าไว้ได้ครับเช่นสมมติฝ่ายจัดซื้อเนี่ยไปซื้อของกินของใช้ในออฟฟิศครับเราก็สามารถตั้งล็อกให้ซื้อของในร้านค้าที่ลงทะเบียนกับธนาคารในหมวดหมู่ office supply แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยเอาเงินไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อของออนไลน์ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยก็จะไม่สามารถรูดผ่านได้นะครับดังนั้น การใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจเนี่ยจะช่วยลดการทุจริตภายในองค์กรทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ได้นะครับดีกว่าการใช้เงินสดเยอะเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับทั้งธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ทั้งองค์กรภาครัฐและก็เอกชนครับไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรกรมศุลกากรบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมแล้วก็พวกมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็ใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจทั้งนั้นครับซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้นะครับจะเห็นว่าบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจหรือว่า Visa Commercial Card เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจได้จริงแล้วยังช่วยให้ธุรกิจมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้และเป็นอีกแรงสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าให้กับธุรกิจนะครับในการบริหารจัดการธุรกิจของเรานะครับให้ธุรกิจสามารถเติบโตก้าวหน้าเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคตได้ครับดังนั้นวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ธุรกิจที่ทำอยู่เติบโตและประสบความสำเร็จนะครับบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นคำตอบเลยนะครับเพราะ solution ต่างๆที่ออกแบบมาเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ความท้าทายในปัจจุบันและเตรียมธุรกิจของเราให้พร้อมกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคตอีกด้วยครับและย้ำตรงนี้อีกทีครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจได้นะครับองค์กรขนาดเล็กธุรกิจขนาดเล็กร้านค้าก็สามารถใช้บัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจได้เช่นกันนะครับมีประโยชน์หลายอย่างมากนะทั้งเรื่องสภาพคล่องความโปร่งใสและก็สิทธิประโยชน์อื่นๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจบัตรวีซ่าเพื่อธุรกิจนะครับตอนนี้มีสถาบันการเงินที่ให้บริการอยู่ 8 แห่งด้วยกันนะครับตามที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยนะดังนั้นถ้าสนใจนะครับสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครใช้บริการกับผู้ให้บริการที่สนใจได้เลยนะครับสวัสดีครับ